ถามถึงเรื่องงานนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้างละคร
ครับ ครับผมก็น่าจะ on ต่อนางทาสนะครับคงกระพันนารี
นาคี
ครับผมแล้วก็นาคีก็ รอก่อนครับ
อืม
คงกระพันน่าจะ on ก่อน
อ่า
แล้วก็นาคีถ่ายจบไปแล้วด้วยครับแล้วก็มีกามเทพออนไลน์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ค่ะ
เรียกว่าสต็อกไว้หลายเรื่อง
อืม
ก็สต็อก2เรื่องครับ
เออ
ช่วงนี้เลยหายหน้าไปเลย
ครับผมก็เดี๋ยวก็น่าจะได้เห็นกันบ่อยๆครับ
เห็นเมื่อกี้บอกดีใจได้ออกจากป่าแล้ว
ครับผมก็นาคีเป็นละครที่ location อยู่ในป่า 100% นะฮะแบบในป่าต่างจังหวัด
อืม
เราก็ต้องพฤหัสถึงอาทิตย์เราก็ต้อง ออกต่างจังหวัดตลอดอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
กี่เดือนคะถ่ายอยู่ในป่า
เออกี่เออ
ประมาณ8เดือนครับ8เดือนกว่าๆ
เออแล้วคิวปิดจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เอ่ย
คิวปิดถ่ายไปแล้วครับถ่ายมา 6-7 คิวแล้วครับ
อ๋อถ่ายแล้วด้วย อ่าเป็นไงบ้างพอถ่ายแล้ว
ก็สนุกดีครับเป็นละครแบบคลายเครียด
อืม
เป็น romantic comedy อะไรอย่างงี้ก
อืม็
เปลี่ยนแนวไปจากนาคีเยอะเลยก็ดีครับจะได้แบบดูแบบหลายๆแนวบ้าง
อืม อ่า
ทำงานสนุกไหมคะเจอคู่จิ้นเราเลย
ดีครับเล่นง่ายดีครับแบบทำงานง่ายแล้วก็
อืม
ค่อนข้างที่จะเหมือนก็เข้าใจว่าอีกคนหนึ่งจะแบบ สไตล์ไหนอะไรเงี้ยแบบเวลาเล่นต่อบทกันมันก็ค่อนข้างที่จะง่าย
อืม
มันมีข่าวว่าเหมือนมาแอบกุ๊กกิ๊กกันในจอใน
อืม
ใน
โอ้ยไม่มี
กอง
กอง
ครับเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันแบบนี้ดีแล้ว
อย่างล่าสุดมันมีข่าวว่าเหมือนน้ำตาลห่างกับไผ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โยงมาถึงเราว่าเราก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวหรืออะไรอย่างงี้
เออ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับผมนะเขาก็อาจจะ
อืม
มีปัญหา การทำงานอะไรของเขาอันนี้ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมกับน้ำตาลเป็นเพื่อนกันครับ
จริงๆ
เออ
ในกองมีเล่นมีอะไรกันกุ๊กกิ๊กกันเกินเหตุไหมคะ
ก็ไม่ได้แบบ
ก็เล่นกันปกติครับผมส่วนใหญ่จะแกล้งมากกว่าไม่ได้เล่นหรอก แกล้ง ก็อย่างที่เห็นน่ะผมก็ชอบแบบแกล้งน้ำตาลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สนิทกันด้วยก็เลยแบบแกล้งกันง่าย
แล้วน้ำตาลมีมาปรึกษาหรือเปล่าเอ่ย
ๆโอ้ไม่มีเลยครับ
อืม
ผมว่าเขาไม่น่าจะปรึกษาผมนะ
อืม
เออ
สนิทกันก็น่าจะปรึกษาเรื่องฟงเรื่องแฟนอะไรอย่างงี้ไง
โอ้โห เขาน่าจะไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนๆแบบผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยคงไม่ได้มาปรึกษาผมครับ
เออ อา
จริงๆได้ตามข่าวได้เห็นข่าวเขาบ้างไหม
อืม
ไม่ได้อ่านเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้เนี่ย ก็คงไม่มีอะไรมั้งครับ
อืม
กลัวคนจะมองว่าแบบเราไปแทรกความรักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ได้แทรกครับเป็นเพื่อนกันฮะเป็นเพื่อนกัน
อืม เออเพราะความจิ้นคู่เราก็มาแรงเหลือเกิน
เออ
ครับก็ดีใจครับที่คนแบบดูละครเราแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ให้เป็นแบบ คู่กัดคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีแล้วครับสนุกดีครับผม
ในจอดีกว่าเออ อาๆ
ช่วงนี้หลายคนบอกว่าแบบเคนไม่ค่อยออกอีเวนต์เลยอะไรอย่างงี้หายไปไหนคะ
ครับ ก็ เพิ่งกลับมาเพิ่งก็ว่างก็นี่ก็มารับอีเวนต์บ้างแล้วแล้วก็
ไม่ได้ฟังไม่ได้ยิน
เออสงสัยไม่ได้ยิน
เริ่มกลับมาทำงานแล้ว
เออโอเคงั้นถาเดี๋ยวพี่ถามถึงเรื่องประเด็นนี้นิดหนึ่ง
ครับ
หลายๆคนก็มองว่าเคนอาจจะมีส่วนที่อาจจะแบบไม่ได้ต่อสัญญากับ พี่เออะไรอย่างงี้
อ๋อ
หนุ่มๆในของพี่เออะไรอย่างงี้ที่อย่างมาริโออย่างเวียอย่างแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆก็เป็น สัญญาคล้ายๆกันครับ
อืม
ทุกคนก็เป็นการดูแลกันแบบครอบครัวครับพี่เอเขาก็ดีกับเราเขาก็แบบ ช่วยทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งครับ
สัญญายังไงเอ่ยที่บอกคล้ายๆกันคือ
ก็เป็นสัญญาใจครับ
สัญญาใจไม่ได้มีกระดาษ
คือไม่ได้มีการเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็สักพักแล้วครับสักพักแล้ว
สักพักนี้คือเป็นหลักปีหรือหลักเดือนเอ่ย
แล้ว
ก็น่าจะเกือบปีนะ
เกือบปีแล้วที่ไม่ได้ต่อกับพี่เอ
ครับ ใช่แต่ก็ยังดูแลกันเหมือนเดิมครับก็ยังอยู่กับพี่เอเหมือนเดิม
อืม แล้วพี่เอยังหางานให้อยู่หรือเปล่าเอ่ยอย่างงานโฆษณางานอะไรอย่างเงี้ย
ก็หาให้อยู่ครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแค่แบบไม่มีสัญญาแค่นั้นเอง
อืม อืม เออ
ทำไมถึงแบบไม่มีการต่อหรือไม่เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า ถ้าคนที่อยู่เขาก็จะรู้กันอะไรเงี้ย
อืม
ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ก็จะรู้กันว่าเออ
อืม
เราอยู่อย่างงี้ก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆแค่
พี่เอเขาเคยพูดถึงเรื่องสัญญาบ้างไหมคะว่าอยากให้เราเข้าไปต่อ
ไม่เคยนะครับไม่เคยเลย
เออแล้วส่วนแบ่งอ๋อแล้วส่วนแบ่งยังเหมือนเดิมไหมคะ
คือตัวเราก็จะ
ก็ เหมือนเดิมมั้งครับบางงานมั้งครับไม่รู้เหมือนกัน
ก็เป็นงานๆไปก็อาจจะหักให้พี่ให้ของกับพี่เอไปอย่างงี้หรือเปล่า
งานไป ใช่ครับแต่ก็หักอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อา
สบายใจขึ้นไหมคะ
อะไรไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีส่วน
เออสบายใจไหม
งานอะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางพี่โชที่คอยแบบดูงานให้อะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะมีปัญหาเหมือนแบบคนก่อนๆหรืออะไรไงที่ออกไปจากพี่เอไหมคะ
ที่ นานๆออกทีขอที่นี้
เราไม่ได้ออกครับเราไม่ได้มีปัญหาอะไรก็แค่เป็นสัญญาใจ
อืม เออ
มันสบายใจยังไงขึ้นไหมคะพอแบบทำงานด้วยสัญญาใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆผมก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจกับการทำงานตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมก็รู้สึกเหมือนเดิมครับก็เป็นเหมือนเดิมมีสัญญากับไม่มีสัญญาก็รู้สึกเหมือนกันครับ
แล้วที่
แล้วตอนนี้ใครเป็นผู้จัดการเคนเอ่ย
ก็เป็นพี่เอครับเป็นพี่เอแต่ก็มีพี่โชเป็นคนแบบคอยดูแลอีกทีหนึ่ง
ยังดูให้อยู่
อืม
มีที่ไหนมาชวนไหมคะพอรู้ว่าเราไม่เซ็นสัญญากับพี่เอ
ไม่มีครับ
<chuckles>
<laughs>